ครับนะครับก็ วันนี้นะครับก็จะ มาบอก จะพาเพื่อนๆนะครับมาเบิ่ง วิธีนะครับ การ แต่งนะครับกรองอากาศ ท่อเก็บเสียงนะครับ เลื่อยยนต์นะครับ คือจะพาเพื่อนๆนะครับ มาเบิ่งนะครับวิธี การแต่ง นะครับว่า แต่งแบบไหนนะครับ พอดีมี FC ท่านหนึ่งนะครับ นะเพิ่นบอกว่าระวัง เลื่อยยนต์เสียนะครับ โอ้ คือ เลื่อยยนต์เนี่ยมันขึ้นอยู่กับการใช้นะครับ ถ้า เขาใช้แบบรุนแรงมันก็เสียไวนะครับ การแต่งนี่ก็มีเทคนิคนะครับ นะถ้าเฮ็ดบ่เป็นมันก็ ทำให้เลื่อยยนต์เนี่ย ไม่แรงนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปดูข้างในว่าการแต่งยังไงนะครับ ผมจะออกข้างนี้นะครับ ผมจะใช้มีดนะออกนะครับ นี่ครับ นะให้เพื่อนๆดูนะครับ ผมใช้ โฟมที่อยู่ในผ้าห่มนะครับ ผ้าโตโต้มันจะมีนะครับ เป็นโฟมแบบนี้นะครับ นะฮะ มีแต่ขี้ดินครับผมครับผมจะ ดึงให้เบิ่งนะครับ โอ้โห นะครับนี่ฮะ นะครับ เบิ่งครับข้างในนะครับ นี่ก็เป็นท่อ ใช้ยางนะครับแต่ว่า ต้องใช้ยางแข็งนะครับ แต่ว่า คือตัวนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับ หูของคาบูนะครับเรือยนต์บางรุ่น มันใหญ่นะครับ แต่รุ่นนี้ไม่ใหญ่นะครับ เราก็เจาะรูนะครับ <coughs> เจาะรูนะครับ เจาะรู อากาศนะครับ นะ เดี๋ยวผมจะเห็นใหม่นะครับตัวนี้ เดี๋ยวสงสัยผมต้อง เฮ็ดใหม่นะครับ เห็นไหมครับ การเฮ็ดกลองนะครับ ผมแนะนำให้ เอาท่อ ใหญ่ส่ำนี้นะครับ จะดีกว่าเสียงจะเบานะครับ แต่ ถ้าเป็นรุ่นนี้นะครับ เสียงมันจะดัง นะครับ อันนี้ท่อ3นิ้วนะครับ อันนี้เอ้ย2นิ้วนะครับ ตัวนี้3นิ้วนะครับ นะครับ นี่ฮะวิธีการเจาะนะครับ เจาะคือว่าให้มันฟิต ให้มันฟิตนะครับ นี่ฮะ ก็คือตัวนี้นะก็เจาะ เป็นรูนะครับ ฮะ เห็นรูหูใหญ่ๆจะดีกว่านะครับ ส่วนทางนี้ก็ นี่ครับเฮ็ดให้เป็นอย่างนี้นะครับ ทั้งสองข้างนะครับ คือมันจะอยู่ข้างบนนะครับ หรือจะหั่นอันนี้ก็ได้นะครับ นะครับ ฮะเพราะว่า ถ้าเอาเฮ็ดตัวนี้บ่ถูกนี่มันจะ เฮ็ดให้เสียงมันดังนะครับ นะฮะ มาดูผ้านะครับ นี่ก็เป็น มีแต่ฝุ่นครับ นะฮะ นะครับ นะครับ ผมต้องเฮ็ดใหม่นะครับตัวนี้ นะครับ เดี๋ยวผมจะไปเฮ็ดใหม่นะครับ ตัวนี้ แค่ผมเฮ็ดมาเปรียบเทียบนะครับว่า ตัวนี้ครับตัวนี้ตัวไหน เสียงดังกว่ากันนะครับแต่ว่า มันก็ ตัวนี้เบากว่านะครับ กะคลิปนี้นะครับก็ อย่าลืมกดติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับสำหรับวันนี้ก็ ผมขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ